ชนิดที่เป็นผงนะครับ ฝั่งขวามือนี่จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม
อืม
แต่ถ้าเป็นผงซักฟอกชนิดน้ำนะครับผมหรือว่าน้ำยาซักผ้าชนิดน้ำให้ย้ายลงมาใส่ฝั่งนี้
อืม อืม
นะครับเขาจะเขียนว่าน้ำยาซักผ้าชนิดน้ำ
อืม
นะครับเวลาเราเทลงไปปุ๊บเนี่ยเขาจะลงไปอยู่ใต้ถัง
อืม
อืม
แล้วเขาก็จะตีตัวน้ำนะครับปนกับผงซักฟอกให้สูงขึ้นมา แต่ถ้าเป็นผงเติมที่นี่เลยเดี๋ยวน้ำไหลลงมาแล้วน้ำจะพาลงไป
อืมได้เนี่ย
ตอนนั้นเป็นตัวกรองครับ
อืม
รุ่นเก่าอาจจะเป็นถุง อันนี้จะเป็นถุงผ้ามุ้งใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้ใช่แกะฮะ เป็นตัวกรองคล้ายๆถุงผ้ามุ้งแต่อันนี้จะทนฝา เราบีบนะครับ บีบแล้วดึงออก นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้ว นะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยให้แกะตรงจุกนี้นะครับ จุกนี้นะครับ ดึงเอาออกแค่นี้เองฮะ
อืม
แล้วก็ใช้น้ำฉีดล้างปกติ
ตัวนี้คืออะไรคือ
ตัวกรองพวกเศษได้ครับกรองพวกเศษได้
กอง อ๋อต้องเอามา
ใช่ครับ
ต้องทำบ่อยไหม
อันนี้ขึ้นอยู่การใช้งานคุณผู้ชาย เราจะสัก2-3 วันแกะทิ้งก็ได้ เพื่อไม่ให้มันตัน
อืม อืม
แต่ว่าขึ้นอยู่กับการใช้งาน อันนี้บอกตามระยะเวลาไม่ได้
อืม
ครับ แต่เวลาใส่นะครับ เวลาใส่ กดข้างล่างนะครับเนี่ยกดข้างล่างตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็กดข้างบนลงแค่นี้เองฮะ
อืม
เวลาออกกดข้างบนลงอย่างเดียวก็ได้ครับ กดลงไปแล้วดึงออกมา
อืม อืม
พอดึงออกมาปุ๊บ ดึงแกนนี้ทำความสะอาดแค่นั้นเองครับจบ
อืม อืม
จะมีสองข้างนะครับ ซ้ายแล้วก็
อ๋อมีสองข้าง
สองข้างครับ
อ๋ออืม
ซ้ายและขวา
อืม
อ๋อ
แกะเหมือนกัน
อืม
แกะเหมือนกันทำนองเดียวกัน
จ้ะ
กดลงแล้วดึงออกเลยครับนะฮะนี่ไม่ยาก
เดี๋ยวจะเอานี้ไปให้เขาก่อนเอาให้เขาดูจะได้
ของแม่บ้านคนที่ซักผ้าใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช้ เพราะเปลี่ยนที